พามาดูครับวิธีการปลูกทุเรียนให้รากพรลอย และบริหารไม่ให้โคนเน่า นะครับ สังเกตนะครับ โคนจะโล่งเตียนตลอดนะครับ แล้วปลูกสูง บนตำแหน่งสูงสุดของลูกฟูก แปลงนี้ทำเป็นลูกฟูกนะครับ เห็นไหมครับ ลูกฟูกนะ และตำแหน่งที่สูงสุดบนลูกฟูกจะยกระดับขึ้นมา แล้วก็จะปลูกทุเรียนบนตำแหน่งที่สูงสุดของลูกฟูก ทำให้ระบบรากระบบรากค้ำยัน หรือรากพรที่เราเรียกเรารู้จักกันเนี่ยออกมาอย่างสวยงาม และทำให้ทุเรียนแข็งแรง นะครับ การที่ออกมาในลักษณะนี้มันเป็นตัวบ่งชี้ว่า ทุเรียนเขานะครับ ค้ำยันตัวเอง เพราะเขาอยู่บนตำแหน่งที่สูงสุด นั่นหมายความว่าน้ำจะไม่ขัง ที่รากเขาจะลดอาการโรครากเน่าโคนเน่าได้ นี่อยู่ในตำแหน่งที่สูงสุดเห็นไหมครับ อยู่ในตำแหน่งที่สูงสุดบนสันของลูกฟูก ภาพนี้ชัดเจน เพราะฉะนั้นนั่นแสดงว่าน้ำเสด็จทุเรียนจำเป็นต้องสร้างรากค้ำยันให้ตัวเอง อาการแบบนี้เมื่อน้ำไม่ขัง ต้นก็จะไม่ป่วย โคนก็จะไม่เน่า ระบบรากก็จะไม่พัง ฝากไว้นะครับ แนวทางสำหรับใครที่ มีความสนใจในการปลูกทุเรียน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการปลูกห้ามขุดหลุม และต้องปลูกบนตำแหน่งที่สูงสุดบนโคกแบบนี้ หรือบนลูกฟูกแบบนี้ จะทำให้ทุเรียนเราไม่เกิดปัญหาในส่วนของรากเน่าโคนเน่า